สี่ร้อยห้าสิบ
ข้างหลังยี่สิบ
เดี๋ยวยี่สิบเดี๋ยวไปมันร้อนเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกสองสาม
ไป
ไป ไปเร็ว
เพิ่งมาหรือไปมาจากพัทยาหรอ
มาจากพัทยา
หนูอ่ะ
ใช่
อ๋อ
ไปมาแล้วแล้วก็ไปอีกรอบไปขี่มอเตอร์ไซค์
เหรอ แล้วไม่เคยชวน พี่โจ
ไม่รู้สิ
ฮะ
พี่ชิโจ
คนนี้ก็เก่งนะคนนี้น่ากลัวนะเร็วมาก
โอ้
อันนี้คุณแม่หรือพี่สาว
แม่ค่ะ
โอ้หน้าเหมือนพี่เลย เก่งเร็วมากนะเร็วเร็ว เรานี่ไม่ธรรมดาเลยนะเราหัวใจเต้นสองร้อยเนี่ยคุณวิ่ง หัวใจเต้นแรงมากอันนี้ โทกลัวไม่ฟื้นฟูต้องมาฟื้นฟูสภาพร่างกาย บอกพี่โจบ้างสอนพี่โจบ้าง โจน้ำหนักตัวเยอะด้วย โอ้นี่คุณสกปรกมากเลยนะ เนี่ยที่หัวคุณเนี่ย